บรรยากาศที่ นานะครับที่ เถียงนา ท้องนานะครับ มุงต้นไม้ โตมากแล้วครับตอนนี้ร่มเย็นมากเลย เสียงเขียดจนาร้อง ระงมระเงม มีวัวมีควายนะครับก็มีเลี้ยงอยู่ ก็ ซื้อมาขายไปนะครับ ซื้อมาขายไป มาขุนให้อ้วนแล้วก็ขายได้กำไรก็ขายไปนะครับสำหรับพ่อตา ไอ้ตัวนี้ชื่อลายลายนะครับลายลาย ส่วน ตัวนู้นนะ ชื่อทิกเกอร์ ครับ บักทิกเกอร์ นี่เป็นอ้อย หอมไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับอ้อยหอมเขียว เอา ลืมอะไร เฮ้ย ลืมกระเป๋าอีก ไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยง แล้วก็มีต้นมะพร้าวนะปลูกคู่กัน ไผ่โตเร็วมาก อันนี้ขนุนนะครับขนุนเนื้อสีส้มนะครับเพราะว่า ซื้อมาสองต้นต้นนี้ยังไม่โตเลยแล้วยังไม่ติดลูก แต่มันจะมีต้นหนึ่ง นะต้นตรงนู้นโตแล้วแล้วก็ได้กินลูกแล้วเนื้อสีส้มอร่อยมากหวานอร่อยเลยนะครับ ขนุนอะไรไม่รู้ เป็นเนื้อสีส้ม ออกแดงๆเลยนะครับสั่งก็หวานนะครับสั่งก็กินได้ ตรงตรงนี้เป็นกองฟางนะตอนนี้ฟางก็ย่อยสลาย ไปนะครับ เป็นเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรได้อยู่นะครับ เป็นอาหาร ตอนแรกเป็นฟางสำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ อันนี้อยู่ล่างสุดมันก็จะเน่าย่อยสลายไปเพราะมันโดนฝนนะครับ เนี่ยก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย บ่อกบนะครับบ่อกบ ก็ เอาไปกิน ทุกวันนะครับแทบทุกวันเลย ทำน้ำพริก ไปแกงอ่อมอะไรต่างๆนะครับ พ่อตาแกเลี้ยงกบด้วย ครับ บรรยากาศ ครับ มีมะพร้าวมะพร้าวก็กำลังโตนะครับมะพร้าว ต้นมะละกอ มีไผ่ ไผ่ตรงนะครับหน่ออร่อยนะครับไผ่พันนี้อันนี้ก็มีมะม่วงแก้ว พื้นบ้านเรานี่แหละครับ กินดิบหรือเอาไป แช่อิ่มอร่อยมากนะครับ นี่เป็นอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบที่อยู่บนแดนคันแดนนะครับก็อยู่บน เป็นโคกนะเป็นโคกก็คือคันนาคันแดนตรงนี้ แล้วก็มีนี่มีต้นขี้เหล็กด้วยนะครับ ขี้เหล็กเนี่ยตัดยอดไปกิน ไปเคี่ยวแกงอร่อยมากนะครับ ต้นขี้เหล็ก โซลาร์เซลล์นะครับพลังงานสะอาด อ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับ กับอ้อย สายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ ก็ปลูกไว้ ต้นแค แคบ้านนะอันนี้เป็นต้นแคบ้านนะครับ นี่สายน้ำผึ้ง <laughs> ลำเบิ่ม ขี้ไข่เยอะ นี่ต้นแคนะครับ กินดอก อันนี้เป็นอ้อยดำยานะครับ เอาไปต้ม ดื่ม นะครับต้มดื่มเป็น ขับปัสสาวะ ช่วยในเรื่องของ เกี่ยวกับโรคไตนะทางเดินปัสสาวะอะไรนี้ยิ่งดีนะครับเป็น เป็นต้มเป็นชาดื่มเพื่อสุขภาพได้ดีนะครับ ต้น ลำอ้อยอ้อยดำยานะครับตามชื่อเลยนะครับสรรพคุณ อ้อยดำยานะครับเป็นยากินเป็นยา มีรสชาติฝาดนะครับ สูงมากครับ ปลูกแค่ท่อนเดียวก็แตกเป็นกอใหญ่ สูงลิบเลย มะกรูด นะมีมะกรูด ใบมะกรูด มดแดงชอบมาทำรัง ต้นเดียวมีตั้งหลายรังมะกรูดต้นนี้ต้นนี้น้อยมีโตทีเพราะว่า มดแดงชอบมาหุบใบแล้วก็ทำรังอยู่ นี่มดแดง ชะอมก็มีแต่ไม่ค่อยได้แต่งกิ่งก็จะจะยาวงี้แหละ พยายามจะมาตัดแต่งกิ่งหน่อย ต้นชะอม นะเป็นกล้วย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น น้ำว้านะน้ำน่าจะเป็นน้ำว้าปากช่องนะ ต้นสูงกว่าบ้านเลยครับ สูงมาก สูงเท่าต้นยาง สูงเท่าต้นยางพารานะครับ <laughs> กล้วยน้ำว้าน่าจะเป็นพันธุ์ปากช่อง นะครับต้นขนุน นะต้นขนุนที่ เป็นเนื้อสีส้มนะครับนี่ที่ปลูกไว้ ต้นนี้ ปลูกแบบไม่ใส่อะไรแล้วก็ทิ้งไว้ ได้กินลูกอยู่สองลูกใหญ่ๆสองสามลูก เนื้อสีส้มหวานอร่อยมาก เดี๋ยวว่าจะตอนกิ่งขยายไปปลูกเพิ่มเติมนะเพราะว่าชอบในรสชาติของมัน นะครับ เป็นต้นพันธุ์พืชที่เอามาปลูกแล้วได้กิน แล้วประทับใจนะครับ ก็คือบางทีก็โดนเขาหลอกขายพันธุ์นั้นพันธุ์นี้มา คือไม่ตรงสายพันธุ์นะแต่ว่า เอาขนุนต้นนี้มาปลูกคือเนื้อสีส้มอร่อย มากเลย แต่จำชื่อพันธุ์ไม่ได้ นี่ครับเดี๋ยวว่าจะตอนกิ่ง ตอนกิ่งไปปลูก ผมเป็นคนที่ชอบกินขนุนมากเลย ขนุน ตะขบอะไรพวกเนี้ยชอบมาก ขนุนอะไรไม่รู้ขนุนราชินีอะไรจำไม่ได้ บ่อกบนะครับ เห็นกบไหมครับนั่น กินทุกวันเลย ในสระก็ทับทิม นะปลาทับทิมเยอะมากนะครับ เห็นไหมฮะ น่าจะหลายพันตัวนะครับเพราะว่า มันออกลูกแผ่ขยายนะครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม เต็มเลยฮะ เดี๋ยวจะแผนกล้องให้ไปให้ตัว เนี่ยเห็นไหมลูกปลาทับทิม <laughs> น่าจะ หลักพันนะครับหลักหลักพัน เป็นพันตัวได้ เดี๋ยวจะพยายาม สูบน้ำใส่ให้น้ำเต็มบ่อตลอดนะครับ ตัวแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ก็มีอยู่ ประมาณหนึ่งนะครับแต่ลูก ลูกตอนนี้ออกเยอะมากเลย <laughs> กินอาหารครับ กินอาหารกันเต็มเลย อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ นะครับในนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพราะว่า ตัวใหญ่ครับ ด้านในกระชังเนี่ย เป็นรุ่นแรกนะครับก็จะตัวใหญ่กว่า เยอะอยู่ครับเอาไปขาย สี่ห้า โลละ พ่อกับแม่ก็เอาไปขาย บุญข้าวสากสี่ห้าโล เยอะแยะเยอะแยะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้พาชมบรรยากาศนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ อย่าคดโกงใครอย่าเอาเปรียบคนอื่นนะครับให้ยืนอยู่ได้ ลำแข้งของตัวเองนะครับแล้วก็ ถ้าหากใครมีเหลือก็พยายามแบ่งปันให้ผู้อื่น บ้างนะครับ สังคมเราจะได้น่าอยู่ นะครับไม่เอาเปรียบกัน เหลือก็แบ่งปัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ